เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินนอกเหนือจากเงินที่คุณได้จากการทำงานแล้ว โชคลาภก็มีเข้ามาบ้าง เรื่องของการงานคุณจะได้งานที่ดีขึ้นและยากขึ้นเป็นงานใหญ่อีกระดับหนึ่ง แต่ทุกอย่างจะออกมาดีไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัวไม่เปลี่ยนแปลงต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่หวั่น ส่วนคนโสดเพื่อนที่คุณสนิทมีแนวโน้มว่าจะกลับกลายมาเป็นคนรู้ใจ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์คุณจะเสี่ยงดวง ลุ้นดวง ลุ้นรางวัลต่างๆ มีโอกาสที่จะได้ลาภอยู่เหมือนกัน เรื่องของการงาน การงานที่คุณทุ่มเทและตั้งใจมานานตอนนี้ทุกอย่างจะสำเร็จแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี บรรยากาศรักแสนสดชื่น มีความสุขความสมหวัง ส่วนคนโสดไม่ทันเตรียมตัวเลยอยู่ดีๆ ก็มีคนโผล่เข้ามารัก สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารจะมีเงินทองเข้ามามากมาย ถึงแม้คุณจะเหนื่อย แต่พอเห็นเงินก็หายเหนื่อยแล้ว เรื่องของการงาน การงานต้องสู้ ไม่ต้องถอย แต่ถ้าคุณสู้ไม่ลดละความพยายามแล้วแล้วก็ความสำเร็จจะตามมาเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ดูเหมือนควรระวัง ระวังความห่างเหินบ้าง เพราะเวลานี้คุณและคนรักต่างทุ่มเทให้กับงาน ส่วนคนโสดแค่เรื่องงานที่ทำอยู่ก็หนักพอแล้ว จะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีแนวโน้มจะต้องใช้เงินเยอะในช่วงนี้ เรื่องของการงานสบายๆชิวๆงานเดินมาต่อไปไม่มีอะไรที่ติดขัดประสานงานก็ลงตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศดี ทุกอย่างไปได้สวย ส่วนคนโสดช่วงนี้ฮอตอีกแล้วไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนชอบสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายรับรายจ่ายเยอะมากพอๆกัน หากคุณมีเงินสำรองอยู่แล้วก็จะสบายใจได้ เรื่องของการงานดวงของคุณไม่ดีสักเท่าไหร่จังหวะนี้จะทำอะไรก็ติดขัด แต่พอผ่านไปสักพักก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความสุขความสมหวัง ความผูกพันลึกซึ้ง ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณสดใส มีแนวโน้มจะได้เจอกับคนที่โดนใจในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันศุกร์ใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุข เพราะมีเงินทองเข้ามามากมาย ทำให้คุณมีรายได้ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานถึงแม้จะมีใครสนับสนุน แต่คุณจะต้องช่วยตัวเองด้วย เพราะคุณตัวคนเดียวไม่สามารถรับมือได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่เคยนอกใจกัน คุณทั้งสองคนยังเป็นเพื่อน เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ตลอด ส่วนคนโสดทำความรู้จักและจะกุมหัวใจคุณในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินแบบก้อนโต จัดหนักจัดเต็มไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณ มีความมั่นคงและก้าวหน้า และจะมีโอกาสได้รับการขยับขยาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข ส่วนคนโสดถ้ามีโอกาสได้รักใครแล้ว คุณคนนั้นจะรักสุดหัวใจ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ